สวัสดีครับทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพรรธน์พลคนรากหญ้าครับ V1 และ V2 คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูความเปรียบเทียบระหว่างรถ 2 คันครับ Kubota SR-J3 Hc และ Kubota R1-171 นะครับว่า 2 คันนี้จะมีความ พิเศษแตกต่างกันอย่างไร การทำงานจะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ คลิปนี้เราเอามาเทียบ
ตั้งแลนเร็วได้อยู่
SR-J3 Hc นี้ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ประกอบในไทยนะครับ ทุกคนเป็นรุ่นที่ประกอบในไทยอะไรมีทุกชิ้นนะที่ศูนย์คูโบต้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น SR-J3 Hc หรือว่า SR-J3 Pro ครับบอดี้เดียวกันหมดนะครับเพียงแต่ว่าแตกต่างกันนิดเดียวแค่นั้นเองครับตัวเป็นตัว Pro กับตัว HC ฮะ คันนี้ อยู่ที่101นะครับ ทุกคน
นี่เราเที่ยวเกี่ยวเวลาเกี่ยวเขาเสร็จ
คันนี้อยู่ที่ 101ครับ
แล้วเรียกว่า
SR-J3 Hc คันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันนะครับว่าความแตกต่างของเจ้าคันเล็กอันนี้คันนี้เป็น2แถวเหมือนกันนะครับ
ไอ้ตัวนี้มันที่จะปั๊บ เป็นก็ได้
แต่ว่าเป็นรุ่นรองกระสอบนะครับ
เวลา เราเกี่ยวอะไร ก็คือกัน
เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูคันนี้กันก่อนว่าการทำงานจะเป็นอย่างไรนะครับถ้าท่านใดที่ชมแล้ว
เลี้ยวซ้ายก่อน ไอ้เหลืองมาแล้วก็ ม้วนขวา
อยากจะใช้ไว้อยากจะเอาไว้ใช้สักคันในปีหน้านะครับ ก็ติดต่อตามหมายเลขโทรศัพท์
อันนี้เขาเอิ้นว่าเปิ
ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจออยู่ในขณะนี้ได้เลยนะครับ
ดนาก่อน คือกับรถใหญ่ล่ะ โอ้เกี่ยวดีคันนี้เกี่ยวดีมากเลย ไม่ติดเลยอ่ะนี่เห็นไหม นี่เป็นเจ้าของเลยครับเจ้าของขับเองด้วย ข้าวก็ถือว่าข้าวหนานั่นน่ะมีทั้งหญ้าแล้วก็มีทั้งข้าว เนี่ยถือว่าเกี่ยวดีเลยไม่ติดด้วย มีหลายอย่างนะฮะ นี่เห็นไหม ใบมีดเห็นขึ้นสนิมอย่างนั้นแหละคมดีครับ มันจะมีข้าวล้มตรงนี้ตรงนั้นก็จะเป็นข้าวตั้งหมดเลยเดี๋ยวจะทดสอบข้าว ให้ดูข้าวล้มก่อนว่ามันล้มแบบเนี้ยเกี่ยวได้นะครับ ก็ถือว่าล้มไม่มากนะฮะแล้วก็พื้นที่ ไม่มีน้ำนะตัวนี้ไม่มีน้ำเกี่ยวง่ายเลยแหละเดี๋ยวฮะ สำหรับครอบครัวจริงๆครับทุกคน นี่ นาน่าจะประมาณ 4-5 ไร่อะ ถ้าเจอแบบนี้นะครับ2 วันเสร็จนะถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับข้าวตั้งแบบนี้ผมว่าหมูเลยถ้ายิ่งคนขับเก่งๆคนขับคล่องอันนี้ก็รถคันนี้เขาซื้อมา4 ปีแล้วนะครับอันนี้น้องเขาจะ พัฒนาตัวเองขึ้นด้วยการที่จะขายรถเล็กแล้วก็ไปเล่นรถใหญ่3 แถวนะ นี่ฮะโอ้โหสวยมากเลย ไม่มีปัญหานี่ของแท้เลยฮะ ไม่ต้องรอรถใหญ่ไม่ต้องไปงอรถใหญ่ฮะถึงเวลาเราเกี่ยวเอง ถ้าเราจะไปเกี่ยวให้พี่น้องก็ ไปเกี่ยวรับจ้างเกี่ยวได้ฮะเขารถใหญ่เขาไล่ละ800เราเอาไล่ละ600 700ก็ได้แต่ไปตัดหน้าเขามากครับเดี๋ยวรถใหญ่ก็จะเหยียบหัวเราเอา <laughs> แหมมันต้องอยู่เทคนิคแล้ววิธีถ้าท่านใดที่ยังไม่คล่องนะครับให้ดูเทคนิคเวลาเกี่ยวข้าวนะดูสังเกตดูมือเขานะประเด็นที่ตัว control อ่ะยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลงนะครับ โอ้โห เบรกล้อหัวทิ่มเลยแล้วก็ลง แต่นี้เกี่ยวดีมากเลยครับข้างล่างตัวเฟืองดาวนี่ไม่ติดนะ ตัวเฟืองดาวนี่แทบไม่ติดเลย โอ้แจ๋วมากเลย
เอาไปลองเบิ่งว่าตัวเรื่องแล้ว
นะ
ที่นาเขาไม่ได้ปั่นมั่งหนีเนาะ
ฮะ
นาไม่ได้ปั่นมั่งสูงต่ำสูงต่ำ
อ๋อมันสูงต่ำสูงต่ำแล้วต้องถามอันนี้หน้าเนี่ยบ่ได้ปั้นบ่เบิ่งแล้ว คันมันล่มหลายก็ต้องเดินหน้าถอยหลังจังซี่ล่ะต้องหาแนว ซ่อนคันมันล่มไปทางหน้าแล้วก็ลำบากคันว่ามันล่มไป ทางหน้าเฮาต้องเล่นคางมัน จะได้กวักขึ้น คันเข้าใจ จักไรบุ้งเลย ประมาณ2 มือฮะ จักไรก็
20
เบิดนี่เลยบ่ของเราเบิดเลยบ่โอ้20 ไร่เนี่ยก็ประมาณอาทิตย์หนึงเอา
ไปอาทิตย์ไปเนาะ
ตีมือละ3ตีมือละ3 ไร่ ครับเพราะว่าเราบอกเก่งเนี่ยประมาณมือละ3 ไร่ กันเป็นเจ้าของเนี่ยก็มือละ5 ไร่ได้อยู่ เข่าล่มต้องเฮ็ดแนวนี้ล่ะเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเอา มันเดินยาวบ่ได้ อันนี้ติดพื้นเลย คันใดดีต้องมันนอนไปทางใดเขาต้องเซาะข้างมัน พยายามบอกให้เราเอาน้ำมันเครื่องหยอดโซ่ในเด้อ
ครับ
หยอดโซ่ทุกเส้นเลยโซ่ทุกเส้นเลย
แล้วปีกูหมูวะเนี่ย
นี่ข้าวล้มนะครับแต่ล้มไม่มาก แต่ถ้าล้มมากก็เกี่ยวได้นะครับค่อยๆซ้อนเอา เดินหน้าถอยหลังแบบนี้นะครับก็มีเทคนิคในการขับรถอยู่นะฮะเวลาที่เราจะเกี่ยวข้าวล้ม ไม่พอลุง อันนี้ใช้ระบบ ตัวสับเฟืองนะครับนี่ตัวสับเฟืองไอตัวสับกับไม่สับนะครับไม่สับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนเห็นไหม นี่ไม่สับก็จะเป็นแบบนี้สับแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย นี่สับ
หลังจากที่ดู SR-J3 Hc แล้วนะครับมาต่อด้วยรถ เกี่ยวข้าวนำเข้าจากญี่ปุ่นครับคูโบต้า R1171G ครับตัวนี้เป็นรุ่นอุ้มนะครับเป็นเครื่อง3สูบ17แรงม้าครับมีอุ้มได้300กิโลนะครับแล้วก็มีแขนปล่อยข้าวใส่รถด้วยนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าการทำงานของเจ้ารถคันนี้กับการทำงานของเจ้าคันที่ผ่านมาหรือว่า SRJ3 นั้นจะเป็นอย่างไรจะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ขนาดแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าขนาดของ R1171 นี้17แรงนะครับส่วนเจ้า SRJ3 HC นั้น12แรงเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ยังเป็นรองกระสอบแต่ตัวนี้เป็นตัวอุ้มแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีตัวปล่อยข้าวแบบแขนด้วยนะเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าเจ้ารถคันนี้กับเจ้า SRJ3 ความแตกต่างกันจะเป็นอย่างไรไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ นี่ครับคันนี้คูโบต้า R1171G นะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นครับ นำเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับวันนี้ ทดลองวิ่งนาแปลงนี้เป็นแปลงแรกเลยนะครับ เนื้อที่1ไร่กับอีก3งานนะครับ ดูเกี่ยวแล้วนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะเพราะว่าคนขับพนักงานขับรถของผมนี่ก็เป็นเด็กชั้นม.2 นะครับใช้เวลาว่างจากที่เลิกเรียนตอนบ่าย 3:30 นก็มารับจ้างขับรถเกี่ยวข้าวนะครับเด็กน้อยก็ยังขับได้นะครับนี่เด็กม.2 แต่ว่าตัวโตนิดนึงนะ ขับคล่องเลยทีเดียวแหละนะเพราะว่าเด็กเขาสนใจนะฮะ ขับง่ายๆครับ control หน้า control หลังแล้วก็ประกอบกับข้าวอันนี้เป็นข้าวมะลินะครับข้าวมะลิ105นะครับต้นสูงก็ประมาณ1เมตรนะครับ ประมาณ1เมตรเท่านั้นเองกำลังดีเลยฮะแล้วก็นาไม่มีน้ำด้วยนะโอ้โหตกออกมาเป็น เส้นเป็นเส้นเลยนะครับเกี่ยวดีฮะสะอาดด้วยนะครับทุกคน เป็นยังไงฮะ คันนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อได้เลยที่ 0915995498 นะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับ ราคา 95,000 บาทครับ
อะยัง มันอาย มันอาย บ่ได้ ใส่กล่อง
ตังมาไม่ออกเลย ทหารตู้บริษัท
ฮะ
ทหารตู้บริษัท
อ้าว
ทหารตู้บริษัท
บักอันนี้